โอเคครับ วันนี้ผมโค้ชตู่ All About Durian ร้านโค้ชตู่นะครับ มี product ตัวหนึ่งที่จะมารีวิวและนำเสนอให้กับน้องได้เข้าใจ ว่าปัจจุบันเกษตรกรเนี่ยมีความจำเป็นต้องการธาตุอาหารเนี่ยที่เป็นธาตุอาหารหลักก็คือ เอ็น พี เค ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ส่วนตามมาก็คือแคลเซียม แมกนีเซียม และก็ซัลเฟอร์ ซึ่งเป็นธาตุอาหารรอง หลักคือ เอ็น พี เค รองคือแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ และมีธาตุอาหารที่เป็นเสริมประโยชน์ก็คือ trace element ก็คือพวกเหล็กนะครับ สังกะสี โมลิบดีนัม คลอรีน โบรอน ซิลิคอน copper ต่างๆ เหล่านี้อีก เจ็ด ธาตุ รวมทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ ธาตุ รวมกับธาตุเสริมประโยชน์ที่ได้จากธรรมชาติคือคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ประเด็นหลักมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ เมื่อดินมีสภาพเป็นกรดไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารต่างๆ เหล่านี้ เราก็จะไปหาโดโลไมต์มาปรับดินกรด มาเสริมโดยการใช้ยิปซัมปรับดินธรรมดาที่เป็นกลาง มาซื้อฮิวมิกไปกระตุ้นการแตกราก และการไปซื้อพวกกลุ่มธาตุรองเสริม ไม่ว่าจะเป็นตัวแคลเซียมไนเตรตหรืออาจจะเป็นแมกนีเซียมซัลเฟอร์ต่างๆ แต่ตอนนี้มันมี product product หนึ่งที่เราเอามาเสริมประโยชน์ในการปรับสภาพดิน โดยการเอาโดโลไมต์เอายิปซัมมา mix รวมกัน อันนี้คืออันแรกเราจะได้แคลเซียมซัลเฟตกับแคลเซียมคาร์บอเนต เพราะนั้นมันทำหน้าที่ทั้งปรับและปรุงดิน เราได้แคลเซียมมาแล้วหนึ่งตัว ตัวต่อไปเราเอาตัวแมกนีเซียมกับซัลเฟอร์ มาเบ้าอีก แสดงว่าเราได้แคลเซียมได้แมกนีเซียมซัลเฟอร์ อันนี้ธาตุรองเราได้ครบแล้ว และเราเอาตัวหนึ่งที่เป็นซิลิคอนล้วนๆ pure ๆ ที่แบบละลายน้ำได้เร็ว สร้างความแข็งแรงให้กับพืชมาใส่อีกก็คือตัวซิลิก้า หรือกรดซิลิคอนซึ่งขายอยู่สร้างความแข็งแรงให้กับพืช อันนี้ไม่พอเรายังเอาอีกตัวหนึ่งคือโพแทสเซียมฮิวเมตหรือฮิวมิกอัดเข้าไป เพื่อที่อะไรครับ เราจะได้ทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม ซัลเฟอร์ แล้วธาตุอาหารรองทั้งหมด และหลักๆจะได้ซิลิคอนรวมถึงโพแทสเซียมฮิวเมตด้วย ซึ่งจะอยู่ในปุ๋ย ม้าน้ำใบไม้หรือซุปเปอร์แม็กตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าเกษตรกรเนี่ยใส่ตัวเดียวนะฮะ ได้ครบเกือบทุกธาตุที่เหลือพี่ก็ไปใส่ธาตุอาหารหลักเอา ส่วนที่อยู่ตรงนี้โดโลไมต์ยิปซัมแคลเซียม แมกนีเซียม และธาตุอาหารรองทั้งหมดซิลิคอน และในส่วนของโพแทสเซียมฮิวเมตเพื่อปรับปรุงดินปลดปล่อยธาตุอาหารจะอยู่ในนี้ครบ ใส่ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้ทุกสูตร เคมีอินทรีย์ได้ทุกสูตร เพื่อปรับโครงสร้างดินและปลดปล่อยธาตุอาหารที่เป็นธาตุรองเสริมที่เสริมประโยชน์ เพราะนั้นถ้าเกษตรกรโดยส่วนใหญ่ในท้องตลาดที่ขาย ยิปซัมคือยิปซัมโดโลไมต์คือโดโลไมต์แคลเซียมคือแคลเซียมต่างๆเหล่านั้น หรือซิลิก้าก็คือซิลิก้าแบบนี้ฮิวมิกก็คือฮิวมิก แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ เราทำสารปรับปรุงดินขึ้นมา ทำให้เราได้ครบทุกธาตุอยู่ในนี้ อันนี้คือม้าน้ำใบไม้คือซุปเปอร์แม็กที่เกษตรกรได้ครบทุกส่วน ก็ขอแนะนำว่าตัวนี้เหมาะสำหรับปาล์มยาง หรือไม้ผลอย่างเช่นทุเรียนอย่างนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ เมื่อเราต้องการปรับโครงสร้างเพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินนะครับหนึ่งน้ำยางเนี่ยหน้ายางเนี่ยมันจะนิ่มขึ้น ใบจะแตกดีขึ้น การเจริญเติบโตของยางจะดีขึ้น ในส่วนของปาล์มน้ำมัน บอกได้เลยว่าการผสมติดไม่ว่าการติดดอกติดอะไรทลายมันก็จะใหญ่ขึ้น แต่เราไปเสริมประโยชน์โดยการใช้ธาตุหลักด้วย อันนี้เป็นธาตุรองเสริมเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์และ trace element ฮิวมิกซิลิก้าสร้างความแข็งแรงให้กับพืช และโดยอย่างยิ่งในทุเรียนนะ ถ้าเราใช้ตัวนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ทุเรียนดินไม่เป็นกรดปลดปล่อยธาตุอาหารดี ไปปลดปล่อยธาตุ เอ็น พี เค เมื่อดินไม่อยู่ในสภาพเป็นกรดทุเรียนมันก็จะไม่ป่วย เพราะนั้นบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นจุดสมดุลที่เราสร้างขึ้นมาปรุงขึ้นมาเพื่อเป็นสารปรับปรุงโครงสร้างดิน ครบทุกอย่างอยู่ในกระสอบเดียว ไปใช้กับธาตุอาหารหลักเอานะครับม้าน้ำใบไม้ซุปเปอร์แมกผมโค้ชตู่ครับ All About Durian แนะนำครับม้าน้ำใบไม้ซุปเปอร์แมกครับตัวนี้ดีมากๆสำหรับทุเรียนเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ